สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางในรอบดึกนะครับผมก็จะเป็นลาวสามัคคีลาวสามัคคี vip แล้วก็ลาว vip นะครับค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบเก้านะครับสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมก่อนไปรับชมทุกครั้งขอฝากคำเตือนแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขแล้วค่อยตามนะครับผม สำหรับในเมื่อคืนนี้ของเรามาตัวเด่น แค่รอบเดียวนะครับพี่คือเฉียดไปเฉียดมานะครับ อืมนะครับบางทีก็น้อยใจตัวเองนะครับบางทีเราให้แนวทางไปแบบเขาเฉียดไปเฉียดมานะครับผม ก็ในรอบแรกของผมนะครับลาวสามัคคีผมให้สามกับเก้านะครับผลที่ออกสอง สี่ ห้ากับหนึ่ง สองนะครับ สอง สี่ ห้ากับหนึ่ง สองรอบนี้หลุดนะครับรอบนี้ ส่วนลาวสามัคคีหนึ่งกับห้านะครับให้หนึ่งกับห้าไปผลที่ออกสอง เจ็ด ห้า สาม สองนะครับ รอบนี้เจ็ด ห้าไม่มีนะครับพี่ๆใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่เจ็ด ห้านะครับมาแค่สายเด่นเนาะ ส่วนลาว vip ให้ศูนย์กับหกไปผลที่ออกสาม สาม หนึ่งกับสอง สามนะครับ ที่จะบอกว่าเฉียดไปเฉียดมานะครับพี่ดู หลักสามเนี่ยผมเน้นนะครับเน้นเลยศูนย์ สาม หก สามก็ออกสาม หนึ่งนะครับมาศูนย์ สามให้เราก็ไม่ได้นะครับ อืมนะครับน่าเสียดายรอบนี้ก็หลุดไปนะครับพี่ๆ ก็สรุปแล้วมาแค่เลขเด่นรอบเดียวนะครับสำหรับแนวทางลาวรอบดึกนะครับ ส่วนแนวทางค่ำคืนนี้นะครับพี่ๆ ชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับก่อนไปรับชมก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสำหรับบ้านน้ำเต้าทองนะครับท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม ค่ำคืนนี้ในรอบแรกนะครับ ผมได้ก็จะเป็นในที่เลขวิ่งไปที่ สี่นะครับ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับผม สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ สี่ สองนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้านะครับผมเม็ดเดียว สี่ ศูนย์ สองนะครับ ตัวเน้นก็จะเป็นที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้านะครับ สี่ หนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาวสามัคคี vip ได้ตัวเด่นเหมือนกันนะครับพี่ๆได้ตัวเด่นเหมือนกันก็คือได้ วิ่งไปที่สี่ สายรูดให้ไปที่เลขศูนย์นะครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง สี่สาม สี่เจ็ดนะครับเม็ดเดียวสี่ศูนย์สามนะครับเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้สามลาวนั้นสองเดินนะครับพี่เนาะเมื่อคืนนี้สองเดินวันนี้ขอให้ให้ศูนย์เดินก็แล้วกันนะครับ นี่เลยนะครับศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด สี่สองนะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ผมได้เลขศูนย์แล้วก็เลขหกนะครับ สายรูดให้ไปที่เลขหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม หกหนึ่ง หกสอง หกสามเม็ดเดียวให้ไปที่ศูนย์หกหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับแนวทางในรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับชื่นชอบแนวทางในรอบไหนก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับค่ำคืนนี้ขอให้มาเด้งๆเนาะทั้งสามรอบก็แล้วกันนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ